สวัสดีค่ะ พบกับช่องหลอยอย่างแรงนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูลาบเป็ดสุดแซ่บกันค่ะ ไปรับชมกันเลยนะคะ นี่ก็คือเป็ดที่เราล้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น หั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสับให้ละเอียดกัน เพื่อจะนำไปลาบเป็ดค่ะ ค่ะ เราสับเนื้อเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาลงกระทะเลยค่ะ แล้วเราก็ลวนให้เนื้อเป็ดมันสุกนะคะ โรยเกลือลงเล็กน้อยค่ะ ค่ะ นี่เราลวนเนื้อเป็ดจนสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาพักใส่ที่เอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทอดหนังเป็ดกันค่ะ ค่ะ นี่คือหนังเป็ดที่เรากำลังจะทอดนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ เดี๋ยวหนังเป็ดจะคายน้ำมันออกมาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาผัดทอดให้หอมกรอบ ค่ะ เราก็ทอดหนังเป็ดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักใส่ภาชนะตั้งไว้ก่อนเลยนะคะ หอมเจียวเราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาพักใส่ภาชนะรวมกับหนังเป็ดเลยค่ะ ค่ะ นี่คือวัตถุดิบที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปลาบเป็ดกันค่ะ โรยเกลือลงไปในเนื้อเป็ดเลยค่ะ ใส่ผงนัวตามความชอบนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ บีบมะนาวลงไปนะคะ เอาตามความชอบนะคะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะคะ ตัดน้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองค่ะ เราก็ใส่ข้าวคั่วตามลงไปนะคะ เอาตามความเหมาะสม ตามด้วยพริกป่นค่ะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะคะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ และตามด้วยผักที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ต้นหอมผักชี ใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลาบเป็ดรสเด็ดสุดแซ่บๆนะคะ จัดใส่ภาชนะที่เราจัดเอาไว้ค่ะ เราแต่งหน้าด้วยหอมเจียวหนังเป็ดโรยลงไปให้สวยงามนะคะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องหลอยอย่างแรง Channel ค่ะ